สวยเดี๋ยวนี้ดีต่อใจ ใครกำลังมีปัญหาผิวแบบนี้อยู่บ้างคะ ผิวหน้ามันทั่วใบหน้าแต่เป็นขุย รูขุมขนกว้าง ล้างหน้าเสร็จผิวจะแห้งและจะกลับมามันอย่างรวดเร็วค่ะ หมายความว่าคุณกำลังเจอปัญหาผิวหน้ามันแต่ขาดน้ำอยู่นะคะ โดยเริ่มจากการใช้เจลล้างหน้าไรฟา 15 เป็นเจลล้างหน้าอ่อนใสถนอมผิว มี zinc PCA โซเดียม PCA ช่วยเติมความชุ่มชื้นลดการเกิดสิว ใช้ล้างหน้าเช้าเย็นค่ะ เลือกใช้อย่างเนริตแอลค่ะ เป็นเจลควบคุมความมัน เป็นเจลสำหรับผิวหน้าที่เป็นสิว มีความมันส่วนเกินและรูขุมขนกว้าง บำรุงผิวหน้าให้ความชุ่มชื้น จะเป็นเนื้อเจลอ่อนใสค่ะ ซึมเข้าสู่ผิวได้ง่าย ทาทั่วใบหน้าเช้าเย็น ตามด้วยครีมกันแดดเนริตซันบล็อก SPF 50 เป็นประจำทุกวัน เนื้อครีมบางเบาเกลี่ยง่าย ไม่เหนียวเหนอะหนะ มีจำหน่ายพร้อมบริการฟรีที่ศูนย์หมอมวลชน